ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงท้ายๆแล้วเป็นวันสุดท้าย แต่ยังมีอีกช่วงหนึ่ง นะ ก็วันนี้เป็น วันที่5ของการปฏิบัติ อยู่กันมา4วันกว่าๆแล้ว นะ ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะ ท้ายที่สุดทุกอย่างก็ จะผ่านไป จะผ่านไปด้วยดีหรือว่าผ่านไปด้วยน้ำตา มันก็ผ่านไปเหมือนกัน จะผ่านไปแบบอยากให้ผ่านหรือไม่อยากให้ผ่าน ท้ายที่สุดมันก็ จะผ่านไปนะ บางคนอาจจะบอกว่า5วันนี่มันเร็วจริงๆเลย คอร์สมันสั้นไป บางคนก็ว่ามันช้าเหลือเกินคอร์สมันยาวไปก็ว่ากันไป คนละอย่างสองอย่าง แต่วันมันก็เป็นวันของมันอย่างนั้นแหละเป็นไปตามเรื่องของมัน บางคนอยากให้มันอยู่นานๆ ก็รู้สึกมันไปเร็ว บางคน อยากให้มันไปเร็วๆก็รู้สึกมันช้าเหลือเกินอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของแต่ละคนเป็นอุปาทานความยึดถือของแต่ละคนเท่านั้น แต่สิ่งต่างๆมันก็ มาตามเหตุแล้วก็ไปตามเหตุเวลามันก็ไปเรื่อยๆของมัน นะ อย่างเวลาเราจะเลิกวันนี้ก็ประมาณ 11 โมง นะ ก็ต้องรอให้มันถึง 11 โมงก่อนมันค่อยถึง 11 โมง ถ้ายังไม่ถึง 11 โมงมันก็ยังไม่ถึงนะ แต่บางคนบอกว่าโอ้จะกักไว้ทำไมเนี่ยไหนๆก็จะกลับอยู่แล้ว ก็อยากให้มาถึง 11 โมงไวๆหรืออยากจะให้เลิกก่อน 11 โมงอย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็เป็นความอยากความยึดถือของแต่ละคน แต่ที่จริง 11 โมงมันก็ต้องมาถึงของมันนั่นแหละแต่ไม่ใช่มาถึงตามใจเราหรือไม่มาถึงตามใจเรา มันมาถึงเมื่อมันมาถึง ถ้ามันไม่ถึงมันก็ยังไม่ถึง นะฉะนั้นหน้าที่ของเราต่อสิ่งต่างๆในโลกนี้เพียงแค่อดทน มันก็ถึง เพียงแค่อยู่ไปมันก็ถึงของมันอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นของมัน ฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ตามอริยมรรคมีองค์8เราก็จะได้ศีลสมาธิปัญญาไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ ไม่ใช้ชีวิตอย่างนี้ เดี๋ยว สักหน่อยมันก็ต้องผ่านไปผ่านไป เราก็จะไม่ได้อะไร เราได้นั่นได้นี่สักหน่อยก็ต้องทิ้งไป เมื่อถึงเวลา ไม่อยากจะทิ้งมันก็ทิ้ง หรืออยากจะทิ้งมันก็ทิ้งเหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นของมัน ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตตามอริยมรรคมีองค์8เราก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะสิ่งนั้นมันมาแล้วมันก็ไป นะอย่างนี้ ฉะนั้นเราทั้งหลายก็อย่าลืมกลับไปบ้านก็ดีอะไรก็ดีก็อย่าลืมใช้ชีวิต ให้ถูกต้อง นะ ให้มีสัมมาทิฏฐิจับมันมาเรียนรู้มาศึกษา มันมาเดี๋ยวมันก็ไป อย่างน้อยเราก็ได้ความรู้กับมัน ได้ความรู้จากมันนั้นว่า นี่มันเป็นของไม่แน่ไม่นอนนะ มาที่นี่ก็จะได้รู้ศึกษามีคนอะไรเยอะแยะมากมายมาอยู่ด้วยกันหลายๆคน ก็วุ่นวายสับสน แต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็ผ่านไป แต่ถ้าเราไม่จับมาศึกษาไม่จับมาเรียนรู้เราก็ไม่ได้ความเข้าใจว่าคนนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ มันวุ่นวายมันสับสนอย่างนี้แหละแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน พอเราไม่ได้ศึกษาพอออกไปข้างนอกคนก็ไม่เหมือนกันอีกเราก็ยังเครียดเหมือนเดิม อย่างนี้ทำนองนี้ไม่รู้โลกนั่นเอง ฉะนั้นเราจึงต้องใช้ชีวิตให้ดีใช้ชีวิตให้ถูกต้องใช้ชีวิตด้วยปัญญา อริยมรรคมีองค์8พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นพรหมจรรย์ เป็นการใช้ชีวิตที่ประเสริฐใช้ชีวิตที่ดีที่สุด พระองค์ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยครบถ้วนอย่างที่พวกเราท่องกัน คือข้อปฏิบัตินี้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วอยู่ในที่พระองค์สอนเอาไว้เพื่อว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง จาก ที่โลกมันเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่อาจจะเป็นอย่างอื่น ทีนี้ถ้าดีที่สุดก็เมื่อเรามีคุณสมบัติพร้อมก็ให้เห็นชัดความจริงแล้วก็ปล่อยวาง ก็จะใช้ชีวิต ด้วย ความรู้ด้วยปัญญาเป็นชีวิตประเสริฐ นะไม่ใช่คนมีความสุขมันประเสริฐ ไม่ใช่เทวดามันประเสริฐหรือไม่ได้ใช้ชีวิตแบบพรหมมันประเสริฐ แต่ใช้ชีวิตด้วยปัญญาเป็นชีวิตประเสริฐ เราเป็นคนนี่ก็ประเสริฐได้ถ้าใช้ชีวิตด้วยปัญญา ประเสริฐแค่ไหนก็อย่างพระพุทธเจ้าของเราและลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์นี่แม้แต่เทวดาแม้แต่พรหมก็ยังมาไหว้ เนี่ยอย่างนี้ แต่พวกเรานี้อะไรแค่ผีก็กลัวจนขนหัวลุกแล้ว แต่พระพุทธเจ้าของเราขนาดพรหมจะว่าผีเลยพรหมยังมาไหว้นะคิดดูส่วนพวกเรานี่แค่ผีก็กลัวจนขนหัวลุกแล้ว อะไรก็วนเวียนไปเรื่อย นี่ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะ ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยปัญญา แต่ถ้าใช้ชีวิตด้วยปัญญา แม้แต่เทวดาแม้แต่พรหม หรือแม้ใครๆก็ยอมรับว่า นี่เป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่ประเสริฐ ใช้ชีวิต ให้รู้จักทุกข์ไม่ได้ไปเป็นทุกข์ ใช้ชีวิต รู้จักทุกข์ละเหตุแห่งทุกข์ ไม่ต้องเป็นทุกข์แต่เรารู้ของไม่เที่ยง เราก็จะได้เป็นผู้มั่นคง แต่ตอนนี้เราไม่มั่นคงเลยแสวงหาแต่ความมั่นคงไม่รู้จักว่าสิ่งต่างๆมันไม่มั่นคง เราก็เลยไม่มั่นคงไปด้วยเพราะเอาใจไปฝากไว้กับของไม่มั่นคงมันก็เลยไม่มั่นคงทีนี้ก็ยิ่งแสวงหาของมั่นคงมันก็ยิ่งไม่มั่นคงหนักกว่าเดิม อย่างนี้ บางคนแสวงหาชีวิตที่มั่นคงมาตั้งแต่เด็กจนแก่จะตายแล้ว ก็ยังไม่มั่นคงอยู่นั่นแหละเขาก็ยังคิดอยู่เดี๋ยวชาติหน้าไปเกิดบนสวรรค์คงจะมั่นคงหรอกเขาว่าไป อย่างนั้นอย่างนี้วุ่นวายไปเรื่อย นะ จะไปทำอย่างนั้น ให้เรารู้ว่าในโลกมีแต่สิ่งไม่มั่นคง จิตใจก็จะมั่นคงขึ้น ให้เห็นว่าโลกมีแต่ทุกข์จิตก็จะเป็นสุขเข้าถึงความสุขเป็นอิสระได้ อิสระจากทุกข์มันก็เข้าถึงความสุข นะอย่างนี้เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยปัญญาตรงตามสัมมาทิฏฐิ นะ ทุกข์นี้ให้ปริญญาให้รู้จัก สิ่งไม่เที่ยงนี้ให้รู้จักว่ามันไม่เที่ยง ให้รู้จักมัน สิ่งเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเรา อันนี้นะ สิ่งต่างๆล้วนไม่มีแก่นสาร เราดูไปศึกษาเรียนรู้ก็จะได้แก่นสาร ได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญาจนกระทั่งเข้าถึงสิ่งที่เป็นแก่นสารคือนิพพาน เนี่ย เห็นว่าไม่เป็นแก่นสาร เนี่ยจะได้สิ่งอันเป็นแก่นสาร เห็นว่ามีแต่ของไม่มั่นคงเนี่ย ชีวิตจึงจะมั่นคง เราจึงจะเป็นผู้แน่นอน เห็นว่ามีแต่ของไม่แน่นอนนั่นแหละเราจะเป็นผู้แน่นอนเป็นพระโสดาบันเป็นต้นไป พระโสดาบันท่านเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดา ท่านก็เป็นผู้แน่นอนแล้ว เนี่ยเพราะเห็นว่ามีแต่ของไม่แน่นอน ส่วนพวกเรามาหาแต่ของแน่นอนเลยไม่แน่นอนวนเวียนอยู่อย่างนี้ นะฉะนั้นให้เห็นว่ามีแต่ของไม่แน่นอน แล้วเราก็จะเป็นผู้แน่นอนเพราะมันแน่นอนอยู่อย่างนั้น ว่ามันไม่มีสิ่งใดแน่นอน นะมันเป็นอย่างนั้น ทำนองนี้นะ ก็แน่นอนอยู่แล้วคือมันไม่แน่นอน มันเป็นอย่างนั้นแหละมันไม่เป็นอย่างอื่น เราเห็นว่ามีแต่ของไม่เที่ยงเราก็จะกลายเป็นผู้เที่ยง ที่จะได้ตรัสรู้ในภายหน้า อย่างนี้ทำนองนี้ เนี่ยหลักการมันมีอยู่อย่างนี้ แต่ทางพวกเรานี้ใช้ชีวิตแบบผิดพลาดอยู่แบบตรงกันข้ามเลยก็เลยไม่ได้ คล้ายๆกับทางสู่ความพ้นทุกข์ถึงความสุขอันแท้จริงนี่เป็นทางหนึ่ง เราหันหลังให้เสร็จแล้วก็ไปอีกทางหนึ่งอย่างนี้ แม้แต่เราที่สนใจ ทางธรรมะหรือเป็นชาวพุทธกันอะไรกันก็ยังผิดพลาดกันมาก อย่างคำถามที่ถามมาโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกับกรรมเกี่ยวกับเรื่อง เจ้ากรรมนายเวรอะไรต่อมีอะไรซึ่ง ล้วนแต่เข้าใจคลาดเคลื่อนไปไกลมาก นะพระพุทธเจ้าสอนอย่างหนึ่งเราก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยวนเวียนกันไป นะ ฉะนั้นหลักๆเบื้องต้นสำหรับ เราทั้งหลายก็ให้ฟังธรรมะให้เข้าใจให้มีสัมมาทิฏฐิ นะมีความเข้าใจจะได้ใช้ชีวิตถูกต้องจะได้พยายามทำความเพียรอย่างถูกต้อง สำหรับสัมมาทิฏฐิก็มีสองขั้นหลักๆเท่านั้นเองก็คืออันที่หนึ่งเป็นขั้นโลกิยะ ขั้นพื้นๆธรรมดาทั่วไปของชาวโลก หลักๆก็คือมั่นใจเรื่องกรรมและผลของกรรม หวังผลมาจากการกระทำเชื่อมั่นในหลักเหตุผล ถ้าผลมันจะเกิดขึ้นก็ต้องมีเหตุ เท่านี้แหละเนี่ย เข้าใจแค่นี้ก็ ชัดเจนแล้วไม่ต้องมีนั่นมีนี่อะไรให้วุ่นวาย นะ ทำดีมันก็ดี พูดดีมันก็ดีคิดดีมันก็ดี ทำไม่ดีมันก็ไม่ดีพูดไม่ดีมันก็ไม่ดีคิดไม่ดีมันก็ไม่ดีไม่เกี่ยวอะไรกับใครหรอก เนี่ยอย่างนี้แต่ถ้าจะมีผลอะไรเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่าอ๋อมันมาจากเหตุ ถ้า ถูกด่าถูกนินทาหรือถูกทำร้ายขึ้นมาก็อ๋อมันมาจากเหตุที่เราทำไว้ไม่ดีนั่นน่ะมันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นอย่าไปสงสัยมัน เพียงแต่ว่าบางเหตุบางปัจจัยเราไม่อาจจะรู้ได้ มันถูกปกปิดอยู่หรือว่า ตาเราไม่ดี แต่ทีนี้ ถึงตาเรายังไม่ดีเราก็เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอันนี้มันก็ง่ายเข้าแล้วเราก็ค่อยๆศึกษาไปอย่างนี้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ก็จะเข้าใจชัด อันนี้ขั้นที่หนึ่ง นะ ถ้าได้แค่นี้ก็สบายขึ้นเยอะแล้วชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องฤกษ์งามยามดีไม่ต้องรอวันโน้นวันนี้ ไม่ต้อง คนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นถูกคนนี้ผิด มันสบายขึ้นเยอะ ก็ ถูกก็ที่ทำถูกคิดถูกพูดถูกผิดก็ที่ทำผิดคิดผิดพูดผิดแค่นี้แหละง่ายนิดเดียว นะ จะดีจะชั่วเราก็ดูที่กรรม นะใครมาว่าเราดีไม่ดีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาว่าเกี่ยวกับกรรม นะ เขามาด่าเราแหมเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยชั่วจริงๆ เราก็มาดูก่อนว่าเราชั่วจริงไหม ไม่ใช่จะชั่วตามเขาไปเลย ถ้าชั่วตามเขาไปเลยอย่างนี้มันก็ชั่วแล้วคือว่ามันมีมิจฉาทิฏฐิมันเห็นผิดนะ เราไม่ได้ชั่วตามที่เขาว่า เราชั่วตามกรรม เราก็ต้องมาดูก่อน ทำทุจริตบ้างไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำก็เขาว่าเราชั่วเราก็ไม่ได้ชั่วหรอก นะอย่าไปเอาชั่วเข้ามา เพราะมันชั่วนี่มันชั่วตามกรรมนะไม่ใช่ชั่วเพราะเขาว่า ไม่ได้ผิดเพราะเขาว่า ทีนี้ถ้าเขาว่าเราดีเหลือเกินเธอยอดเยี่ยมมากเราก็มาดูก่อนว่ายอดเยี่ยมอันไหนบ้าง ไม่ใช่ไปด่าชาวบ้านแล้วเขาก็บอกว่าเธอนี่ยอดเยี่ยมมากเราก็ภูมิใจอยู่อย่างนั้น มันจะได้อะไร นะอย่างนี้ พูดนั่นพูดนี่เก่งอะไรเก่ง พูดเรื่องชาวบ้านเก่งเลยวิจารณ์ได้ดีมากแม้เธอยอดเยี่ยมมากเลย ภูมิใจไหมอย่างเงี้ยอย่าไปภูมิใจมันเลย นะอย่างนี้ เพราะว่าไปทำไม่ดีเนี่ยจะไปภูมิใจกับความไม่ดีนั้นมันผิดมันมิจฉาทิฏฐิมันเห็นผิด เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักเป็นดอกบัวไปแล้ว นะ ถึงแม้เราจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าก็ยังรู้อยู่ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีอันไม่ดีก็รู้อยู่ ถึงจะยังไม่ดีอยู่ก็ยังรู้ว่าอันนี้ไม่ดีนะ นี่ก็ยังชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิบ้างแล้ว รู้จักของไม่ดีว่ามันไม่ดีรู้จักผิดว่าผิด รู้จักถูกว่าถูกถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ค่อยถูกก็ตามแต่ว่า สักหน่อยก็จะพอทำถูกขึ้นได้ นะ ด้วยการมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น เนี่ยก็อาศัยการฟังพระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้รู้จัก อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรผิด นะ ถ้าเบื้องต้นสิ่งที่ผิดแน่นอนที่ไม่ดีแน่นอนก็คือทุจริตทั้ง10เนี่ยไม่ดีแน่นอนเลยให้ท่านทั้งหลายจำไว้ นะ ก็คือถ้าใครยังเห็นว่าทุจริตมันดีอยู่อะไรอยู่เนี่ยผิดเลยมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด ฉะนั้นเราทั้งหลายก็อย่าไปเป็นอย่างนั้นนาน นะให้จำไว้แม่นๆหนังสือทั่วไปท่านก็เขียนไว้แล้วมีข้อไหนบ้างเราก็ไปเปิดดูท่องไว้ ถ้ายังคิดจะทำอย่างนั้นอยู่อะไรอยู่ยังคิดว่าเนี่ย โกหกยังจำเป็นอยู่นะ จำเป็นต้องดื่มสุราเมรัยบ้างเข้าสังคมอย่างนี้มันเห็นผิดอยู่ เห็นกงจักเป็นดอกบัวอยู่มันผิดพลาด ผิดจากความเป็นจริง เพราะว่าอันนั้นมันไม่ดีเราไปเห็นว่ามันดีมันก็ผิด ที่ผิดนี้ไม่ใช่ผิดกับใครหรอกผิดจากความจริง ความจริงนี่เราจะเชื่อได้ยังไงว่ามันจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้เราเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็ค่อยๆพิจารณาดู มันจริงอย่างพระองค์ตรัสไว้ไหม ก็ย่อมจริงอย่างนั้นอยู่แล้วนะอย่างนี้ อันนี้ของไม่ดี ของดีก็ มีตั้งแต่เริ่มต้น ทานศีลภาวนากุศลกรรมบถต่างๆถ้าดีสุดๆเลยก็อริยมรรคมีองค์8อันนี้ดีที่สุด นะเป็น พรหมจรรย์ที่พระพุทธเจ้าประกาศเอาไว้ เป็นทางที่ทำให้ถึงความพ้นทุกข์ทำให้ถึงความสุขอย่างแท้จริง ความสุขนั้นเป็นสิ่งมีอยู่แล้วความสงบมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเดินไปตามทางก็จะถึง เนี่ยท่านมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าปฏิบัติตามทางนี้ แค่ทำทางนี้เท่านั้นไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เดินไป ก็จะเข้าถึงความสงบ ถึงบ้างไหมเนี่ย บางคนสงบตอนจะได้กลับบ้านนี่แหละอาจารย์ <laughs> ที่เดินเดินมาไม่สงบเลยคือมันยังไม่ถึงมันก็เลยยังไม่ถึง นะอย่างนี้ถ้าเดินไปในองค์8เนี่ยยังไม่ต้องคิดถึงว่าจะได้อะไรจะสงบจะสุขไหมไม่ต้องคิดเลย ขอให้ทำตาม8อันเนี่ยค่อยๆทำไป แล้วจะเข้าถึง ไม่นานหรอก นะก็จะได้ความสงบความสุขความปลอดโปร่งตามส่วนไปเอาง่ายๆแค่เรามีสัมมาทิฏฐินี่มันก็สุขไปเยอะแล้วแค่เห็นว่าสิ่งต่างๆมันไม่เที่ยง ของเก่าที่ทำไปแล้วมันก็แล้วไปแล้ว แค่เรารู้จักแค่นี้มันก็ปล่อยวางได้เยอะสบายขึ้นตั้งมาก บางคนก็ไปสำนึกผิดอยู่กับเรื่องเก่าๆทุกข์จะตายแล้ว อย่างนี้มันไม่ได้อะไรเพราะไม่รู้จักอนิจจังมันไปยึดถือ แน่นอนของนั้นมันผิดไปแล้ว มันไม่ดีแต่ไม่ดีมันก็แล้วไปแล้ว เราทำอะไรมันไม่ได้ อันนี้ให้รู้จักเสร็จแล้วเรารู้ว่าสิ่งไม่ดีนั้นมันไม่ดีก็สำรวมระวังอย่าไปทำอีก ขนาดคนอื่นเรายังให้อภัยได้ทำไมตัวเองเราจะให้อภัยไม่ได้ คนอื่นมันก็ทำผิดเหมือนกันน่ะความผิดมันไม่ใช่ของใครความผิดเกิดกับคนอื่นเรายังให้อภัยได้ทำไมความผิดเกิดกับเราเองเราจะให้อภัยไม่ได้ก็มันไม่เที่ยงเท่ากัน เนี่ยอย่างนี้มันก็ง่ายนิดเดียวแต่มันยากสำหรับคนที่เข้าใจผิด ยึดถือนี่โอ้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องไปขอขมาต้องไปขอโทษขอโพยต้อง อะไรต่อมีอะไรมันลำบากลำบน หลายเรื่องหลายราวมาก นี่อย่างนี้ที่พวกเราทำกันอะไรกันเนี่ยปัญหามันเยอะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเข้าใจผิดเห็นผิดนั่นเองนะนี่ สัมมาทิฏฐิอันที่หนึ่งแบบที่หนึ่งก็คือ สัมมาทิฏฐิในแบบโลกโลกแบบโลกิยะ ถ้าเรียกภาษาธรรมะท่านว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิ นะ มีความ เข้าใจ รู้เรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมเหตุผล บุญบาปมีอยู่จริงพวกนี้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วการให้ทานต่างๆหรืออะไรต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เป็นของมีจริงดีจริง พวกนี้ นะถ้าหลักๆก็คือ เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมนี่แหละเชื่อหลักเหตุผล นะอย่างนี้ ทุกคนก็เป็นไปตามกรรม มีพวก ถ้าทำดีก็ได้ผลมาเป็นเกิดเป็นเทวดาบ้างอะไรบ้าง ถ้าทำบาปก็ไปเป็นสัตว์อบายบ้างอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ความเชื่อ เรื่องพวกนี้ความเห็นถูกต้องเรื่องพวกนี้ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ นะ ต่อมาสัมมาทิฏฐิความรู้ความเข้าใจระดับที่สองก็เป็นชั้นโลกุตระชั้นเหนือโลก อันนี้จะดีที่สุดถ้าชั้นโลกโลกนี้ยังมีความทุกข์บ้างอะไรบ้างปนเป ยังวนเวียนอยู่ยังมีความยึดถืออยู่ ส่วนถ้าเป็นชั้นโลกุตระนี้จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เลย นะเป็นสัมมาทิฏฐิ ขั้นสูง ท่านทั้งหลายต้องควรจะมีขั้นสูงไว้ฟังไว้แม่นๆสัมมาทิฏฐิขั้นสูงก็เป็นความรู้เรื่องอริยสัจทั้งสี่ เป็นสัมมาทิฏฐิในอริยมรรค รู้จักทุกข์ พวกท่านรู้จักหรือยังทุกข์เป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นไงทุกข์เนี่ย หน้าตาแบบนี้แหละที่นั่งอยู่นี่แหละ <laughs> เป็นรูปเป็นนาม นะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เหตุให้เกิดทุกข์รู้กันหรือยัง ตัณหาเนี่ยรักตัวกลัวตาย คิดว่ามีตัวจะทำเพื่อตัวทำให้ตัวเนี่ย ทำให้ต้องมีทุกข์มาวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไม่ได้อะไร ทำเพื่อของตัวเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของตัวจริง เลยไม่ได้แก่นสารอะไรไปสักที ทำเพื่อของตัวเลยเสียศีลไปตกอบายอยู่เรื่อย รักษาของตัวเลยทุกข์อยู่เรื่อยอันนั้นของเรายึดไว้ แล้วก็ทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงอยู่เรื่อยก็ของที่มันไม่เที่ยงยังไงมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว ของที่ต้องแก่เป็นธรรมดายังไงมันก็ต้องแก่อยู่แล้ว ของที่ต้องเจ็บป่วยเป็นธรรมดายังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้ว ทีนี้เขาไปยึดว่าอันนี้ของที่ต้องแก่เป็นธรรมดานี่เป็นตัวเรานะ เป็นของเรานะ พอมันแก่ขึ้นมามันป่วยขึ้นมามันจะตายขึ้นมาก็ทุกข์เพราะมันอย่างนี้ ตัณหาจึงเป็นเหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์คือนิพพานสิ้นตัณหา หนทางคืออริยมรรคมีองค์แปด อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิขั้นสูง ขั้นที่เราทั้งหลายควรมีไว้ ท่องไว้แม่นๆ แค่สี่ข้อเอง ทุกข์ทุกขสมุทัยทุกขนิโรธะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี่ให้แม่นๆไว้ ใครพูดผิดจากนี้มันก็ผิดเท่านั้นแหละ นะ อ้าวทำไมมันผิด ก็มันผิดจากความจริงความจริงมันเป็นอย่างนี้มีเท่านี้ นะ มีเท่านี้เราไปว่า เปลี่ยนไปจากนี้หรือผิดไปจากนี้มันก็ผิด ความเห็นก็เลยผิด ความเห็นที่ผิดเลยเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ นะ ที่ว่ามิจฉาทิฏฐินี่คือเห็นผิดผิดจากอะไรผิดจากความเป็นจริง อย่างนี้นะ ทำนองนี้นะครับ อันนี้พูดถึง ความรู้ความเข้าใจสองขั้น ท่านมาในคอร์สนี้ถ้าไม่ได้อะไรเยอะนักก็ให้ได้สองขั้นนี้ไปสองอันนี้ไป เสร็จแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติไปฝึกต่อไปอยากได้เท่าไหนก็ทำเอาเลย นะถ้ามีความรู้ความเข้าใจแล้วมันง่าย นะมันง่ายสะดวก นะ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าการมีศรัทธาเนี่ยเป็นทรัพย์ ศรัทธานี่เป็นทรัพย์ศรัทธาคือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นทรัพย์อันเบื้องต้นแล้ว หมายถึงว่าถ้าเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามันก็ง่ายแล้ว ทีนี้พอได้ความรู้แล้วได้สัมมาทิฏฐิจากการฟังมาแล้ว เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมบ้างล่ะ เราเชื่อแล้วนี่มันง่ายแล้ว เราเข้าใจเรารู้แล้ว เราก็ไปทำเอาขยันเท่าไหร่ก็ทำเอาเหมือนเรารู้จักกองทรัพย์แล้วโอ้นู่นกองทรัพย์สมบัติอยู่ตรงนี้กองใหญ่เลยเราไปดูอ้าวจริงซะด้วย ทีนี้ก็อยู่ที่ความขยันเราจะเอาเท่าไหร่ ส่วนเราเห็นว่าเป็นกองทรัพย์แล้ว เราเข้าใจแล้ว เราเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาฟังแล้วแต่เรายังไม่ทำมันก็ยังไม่ได้แต่ว่าดีแล้ว เห็นกองทรัพย์แล้วจะเอาเมื่อไหร่ก็เรื่องของเราอย่างนี้ทำนองนี้ นะ ทีนี้ถ้าไม่รู้เรื่องเลยมันก็ผิดไปเลยบางคนไป จับก้อนอะไรมาไม่รู้นึกว่า ก้อนทองที่ไหนได้เป็นก้อนหินอยู่ด้วย จับแล้วต้องมาโยนทิ้งมันผิดอยู่เรื่อยอย่างนี้นะพวกเราโดยทั่วไปไปจับแต่อันผิดมาจนมั่วไปหมดอย่างนี้นะทีนี้จับอันผิดก้อนหินมาหนักยังไม่พอแถมยึดด้วยสิยึดก้อนหินเป็นทองบอกว่านี่มันผิดนะ ก็ไม่กล้าทิ้ง กลัวจะไม่เหลืออะไร <laughs> ทั้งที่ทิ้งไปนะมันดีแต่เขา อาจารย์ดิฉันทำมาตั้งแต่เด็กยันแก่แล้วอาจารย์ไม่กล้าทิ้งนี่ พิธีอะไรต่างๆที่เขาทำมาอะไรต่อมีอะไรไม่กล้าทิ้ง เสียดายเขาบอกนี่อย่างนี้ก็มี นะ สวดมนต์ให้มันขลังสวดมาตั้งแต่เด็กจนแก่แล้ว ก็ถ้าไม่สวดก็กลัวมันจะไม่ขลังไม่กล้าทิ้งสวดต่อไปเรื่อยๆอีก นะสวดจนตายเลยไม่ยอมขลังสักทีสวดแล้วก็ยังตายเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่สวดให้มันรู้ว่าจะต้องตาย ทำไมต้องไปสวดให้มันไม่ตาย มัน มั่วอยู่ ฉะนั้นเราต้องพลิกกลับข้างสวดให้มันรู้ ว่าจะต้องตายแน่นอน นะสวดให้มันรู้ว่าจะต้องพลัดพรากแน่นอนไม่ใช่สวดให้มันอยู่ด้วยกันนานๆ สวดแบบนั้นมันไม่ได้อะไรหรอก นะต้องสวดให้รู้ว่าจะต้องจากกันแน่นอนเลย จะต้องเศร้าแน่นอน จะต้องทุกข์แน่นอนเลย นี่สวดให้มันรู้ไม่ใช่สวดให้มันสุขอยู่อย่างนั้นแหละ พวกเราสวดให้มันอะไรครับ มีแต่สวดให้มันสุขแล้วมั้ง <laughs> อย่างนี้ถ้าไม่อยากจะสุขแล้วจะสวดทำไมอาจารย์ สวดให้มันรู้ทุกข์สิสวดให้มันรู้ว่ามันมีแต่ทุกข์มีแต่สิ่งต่างๆไม่ใช่ของเรา อย่างนี้ นะให้มัน ได้เรื่องให้มันเข้าใจกันนะครับ อันนี้เบื้องต้นก็สรุปให้ท่านฟังสักนิดหนึ่งนะ